สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมบอกแล้วว่าเวลาประเทศไทยนะครับผมก็จะมาไลฟ์สดกันเรื่องสามีฝรั่งมาแต่งงานหลายครั้ง อะไรหลายครั้งคุณชัยเป็นไง ก็คือฝรั่งเนี่ยเขาแต่งงานกับ เช่นคนสวิตเซอร์แลนด์คนเยอรมนีเนี่ยแต่งงานคนเมียคนแรกคนสองและคนสามเป็นคนไทย หรือคนสี่เป็นคนไทย นะครับผมและตัวนี้มีปัญหาเยอะมากเมื่อทำไมเขาถึงแต่งงานเยอะแยะมากมายที่อยู่ต่างประเทศ อันนี้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยกรุณาฟังด้วยนะครับผม เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่ฟังผมตอนนี้นะครับผมเช็คเสียงแป๊บหนึ่งเนาะได้ยินชัดเจนนะครับผม โอเคนะครับผม เพราะฉะนั้น FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูผมแล้วเนี่ย มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าเข้ามาดูว่าผ่านไปเท่านั้นเอง เพราะอะไร ทำไมคนต่างประเทศ คนต่างชาติที่อยู่ประเทศ